โรงพยาบาลโพชัย ยินดีต้อนรับ นายแพทย์ณรงค์สายวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อำนวยการการนำเสนอ โดย นายแพทย์สุพัฒน์ บูรณเวช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพชัย นำเสนอโดย นางภัทรีพรภูมิฐาน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ข้อมูลทั่วไป โพชัย เป็นอำเภอขนาดกลาง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ตอนบนเนินเขา ตอนล่างลุ่มแม่น้ำชี มี 9 ตำบล 112 หมู่บ้าน มีพื้นที่ 394 ตารางกิโลเมตร 265,200 ไร่ อยู่ห่างจากตัวจังหวัด 47 กิโลเมตร ประกอบไปด้วย เทศบาล 4 แห่ง อบต. 6 แห่ง โรงเรียนประถม 38 แห่ง โรงเรียนมัธยม 2 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 10 แห่ง รพสต. 9 แห่ง คลินิกเวชกรรม 6 แห่ง คลินิกพยาบาล 17 แห่ง ประชากรสิทธิ์ UC ทั้งหมด 41,470 คน บุคลากรโรงพยาบาลโพชัย จำนวน 186 คน แพทย์ 6 คน ทันตแพทย์ 3 คน เภสัชกร 7 คน พยาบาลวิชาชีพ 35 คน สหวิชาชีพ 22 คน การเตรียมความพร้อมการดำเนินงาน ตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว กลุ่มบุคลากร จัดให้มีการดำเนินการลงทะเบียน Provider ID ให้ครอบคลุมทุกวิชาชีพ ประชาชน 1. ดำเนินการประชาสัมพันธ์การลงทะเบียน Health ID 2. ลงพื้นที่เพื่อลงทะเบียนให้ประชาชนในเขตรับผิดชอบ 3. ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ที่รพสต.ทุกแห่ง 4. เปิดให้บริการลงทะเบียนในโรงพยาบาล โดยมีจุดให้บริการที่บริเวณหน้าห้องคลอด ระบบไอทีดำเนินการเชื่อมโยงข้อมูลระบบการรักษา โดยระบบ PHR ทั้งในโรงพยาบาลและรพสต.การใช้งานที่เกี่ยวข้อง ลงทะเบียนแอปหมอพร้อม หมอพร้อมสเตชัน โดยมีการจัดให้บริการดังนี้ 1. การนัดหมาย จองคิวออนไลน์ ผ่านระบบหมอพร้อม 2. การเข้าถึงประวัติการรักษา ผ่านระบบ PHR 3. การออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัล 4. การให้บริการแพทย์ทางไกล Telemedicine การให้บริการเภสัชทางไกล Telepharmacy การจัดส่งยาทางไปรษณีย์ การประเมินคุณภาพ โรงพยาบาลอัจฉริยะ Smart Hospital โดยประเมินคุณภาพตามเกณฑ์ทั้งหมด 4 ด้าน ด้านละ 250 คะแนน คะแนนรวม 1,000 คะแนน โรงพยาบาลโพชัย ประเมินตนเองได้ดังนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 213 คะแนน ด้านการบริหารจัดการ 235 คะแนน ด้านการให้บริการ 110 คะแนน ด้านความปลอดภัยและธรรมาภิบาล 191 คะแนน ได้คะแนนรวมทั้งหมด 749 คะแนน ผ่านเกณฑ์ประเมินระดับเงิน ผลการดำเนินงานตามนโยบาย Provider ID ดำเนินการแล้ว 81 คน คิดเป็น 53.96% Health ID เป้าหมาย 35,984 คน ผลงาน 35,986 คน คิดเป็น 70.62% การดูประวัติการรักษา PHR ผลงาน 57 ครั้ง หมอพร้อมสเตชัน ให้บริการออนไลน์ ให้บริการการแพทย์ทางไกล Telemedicine ดำเนินการในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้จำนวน 12 ครั้ง บริการเภสัชทางไกล Telepharmacy เพื่อติดตามการใช้ยาจำนวน 3 ราย ส่งยาทางไปรษณีย์และการจัดส่งยา ดำเนินการร่วมกับดูเวล เพื่อลดความแออัดหน้าห้องยา โดยผู้รับบริการสามารถแจ้งความประสงค์เพื่อขอรับยา ผ่านการประเมินและตรวจสอบโดยแพทย์และเภสัชกร มีไรเดอร์ที่ขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน 3 ราย อยู่ระหว่างการลงทะเบียนจำนวน 17 ราย มีการจัดส่งยาแล้วจำนวน 6 ราย จัดส่งโดยไรเดอร์ 4 ราย ผ่านระบบขนส่งเอกชน 2 ราย ใบรับรองแพทย์ดิจิทัล มีการออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัลจำนวน 22 ครั้ง หมอพร้อมสเตชัน นัดหมายและจองคิวออนไลน์ ดำเนินการนัดหมายจองคิวออนไลน์แยกตามแผนกดังนี้ แผนกผู้ป่วยนอกจำนวน 1 ราย แผนกทันตกรรมจำนวน 7 ราย แผนกแพทย์แผนไทยจำนวน 6 ราย แผนกกายภาพบำบัดจำนวน 75 ราย การนัดติดตามการใช้ยาโดยเภสัชกรจำนวน 3 ราย ปัญหาและอุปสรรค Provider ID เนื่องจากการดำเนินงานตามนโยบาย Quick Win 100 วัน จึงมีระยะเวลาในการดำเนินงานค่อนข้างจำกัด ทำให้การลงทะเบียนในกลุ่มบุคลากรยังไม่ครอบคลุม จำเป็นที่จะต้องสร้างความเข้าใจแก่บุคลากร ให้เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชน Telemedicine และ Telepharmacy มีปัญหาอุปสรรคที่คล้ายคลึงกันคือ ผู้รับบริการไม่มีสมาร์ทโฟน และไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต
เจ็บป่วยใช่ไหม ให้เราช่วยรักษา จะคอยดูแลจนเธอนั้นหายดี จะหนักจะเบา จะดูแลคนดี แค่เพียงให้เธอแข็งแรงก็พอใจ เราจะรักษาด้วยความซื่อตรง มันคงใส่ใจบริการ จะหนักจะหนาแค่ไหนไม่หวั่น จะรับผิดชอบทุกวันด้วยหัวใจ เพื่อให้เธอได้รู้ว่าเธอยังมีเรา โรงพยาบาลที่เราภูมิใจ จะคอยดูแล ให้เธอนั้นปลอดภัย เชื่อใจเราได้เสมอ เจ็บป่วยใช่ไหม ให้เราช่วยรักษา จะคอยดูแลจนเธอนั้นหายดี จะทำงานด้วยคุณธรรมที่มี ให้เป็นที่ที่เธอนั้นวางใจ
โรงพยาบาลโพธิ์ชัย ขอบคุณค่ะ